นี่มาแล้วฮะ ตัวแรก หมาน
ตามมาเหรอ
มาแล้วฮะ ตัวแรกครับผม หมานๆ ครับ แต้มสองฮะ ไข่อึ่งลึงเลย โอ้ คุณครูเฮ็ดโหดแท้นี่ เอาเทื่อเดียวคุ้มค่าก่อนข่อยอีกวะ มาแล้วฮะ ของใหญ่ ให้ลงไปตักเอา <laughs> ขสันขาด
ครับ แต้มแรก
มาแล้ว สวยๆ แต้มแรกคุณครูฮะ
โอ้
สวยเลยครับ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ สวยๆ อยู่